สวัสดีครับ ตอนนี้กับเซิร์ฟเวอร์โกโจนะครับผมเป็น AS2 แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เขา re-season ไปที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนโปรโมชั่นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะที่ผมลงเนี่ยจะเป็นโปรใหม่หรือยังนะ ก็ลองเข้ากลุ่มมาดูกันนะครับ ส่วนโปรโมชั่นนี้เนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่เซต50เป็นเซต300เลยนะครับผมโปรโมชั่นหน้าเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะ แล้วก็ส่วนตัวละครเนี่ยจะมี 3 ตัวด้วยกันนะครับในโปรโมชั่นนะก็มีตัว 90 ตัว 500 แล้วก็เป็นตัวพันนะครับผมตัวพันเนี่ยจะมีให้เลือกด้วยกัน 18 ตัวนะครับไม่ได้เลือกดิต้องเปิดกล่องเอาเองนะครับผมก็มีตามนี้เลยนะครับสำหรับตัวพันนะครับผม โอเค จะไม่มีตัวเหล็กตัวมองยากเหมือนโปรที่แล้วแล้วนะครับ เอ้ยเหมือนซีซั่นที่แล้วนะขอโทษที แล้วก็ส่วนในกล่องสุ่มนะครับ ก็เป็นกล่องสุ่ม GC นะ มีโอกาสที่จะสุ่มได้ของต่างๆนะ พวก โคตรยาก พวกค้า พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้เลย และส่วนไอเทม craft เนี่ยจะมีด้วยกัน2อย่างนะ ก็เป็นสายเติมกับสายฟาร์มนะครับ ก็จะมี2อย่างนี้นะครับผมใช้สายเติมเนี่ยก็จะใช้4เซตนะครับ อย่างละ4เซตนะสำหรับ300กับ110นะครับ ประมาณนี้ก็ได้ต่อชิ้นนะ ในส่วนตัวเช่าเนี่ยก็จะมี3ตัวให้เลือกนะครับ ก็มี คานิกิกระดูกทองแล้วก็ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ ตัวความสามารถของตัวเช่านะครับ ก็จะเท่าตัว500เลยนะครับ ผมประมาณนี้นะ ส่วนใครที่แชร์กลุ่มนะครับ ก็สามารถได้รับเป็นเซต50 แล้วก็ GC 30,000 แล้วก็เป็นตัวละครตัวนี้นะครับ ถาวรนะครับ แต่ก็จะ ไม่แน่ใจว่าจะโหดมากหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวผมมาเปิดกล่องตัวละครให้ดูนะครับ มา เพิ่งสร้างตัวเลย ส่วนกล่อง GC ในร้านค้านะ ผมดูให้นะว่ามันเท่าไหร่นะ เพิ่ม 35,000 โอเค ประมาณนี้ ผมไม่เปิดให้ดูแล้วกัน เพราะว่าเหมือนจะเปลี่ยนโปรแล้ว เรามาดูกันว่าสุ่มได้ตัวอะไร ฮึบ ริโมรุนะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ไป ส่วนเรื่อง skill นะครับ ก็เราต้องไปฟาร์มเอานะครับ แล้วก็อัพเอานะ พวกดูดไว้ พวกอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราไปรับชม มาเล่นกัน เมื่อกี้ผมได้ warm ไปแล้วนะ FC ผมเต็มเลยอะ คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับนี่ สำหรับเซิร์ฟเปิดใหม่ หมายถึงเพิ่ง re season ตึ๊บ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  คนเต็มมา คนเต็มมา เหมือนไม่จะไม่มีโล่ Intel เลยนะครับ ตอนนี้จะเป็นโล่ อะไรก็ไม่รู้นะ โล่ธรรมดา
ได้แล้วกูสวนแน่ตัวแมวไอ้สัตว์
โอ้ยคมคม โอ้โหดูพวกมันดิ เต็มเลย แอดมินดึงหน่อย แอดมินดึงครับ แอดมินดึงหน่อยครับ
อะไรอ่ะ
หยอก
มึงฟังกูอยากให้อาร์เซนอลได้ไฮไลท์
เอา
ต้องได้อะต้อง
ให้กูได้เธอ ขอร้อง
ยังไงก็ด้วย โอ้โห
ฮะ ยังไงก็ด้วย
อาร์เซนอลต้องโดนแก๊งเทเลทับบี้ของเราเว้ย
แก๊งทะเลทับบี้ โอ้ยแต่แม่งเยอะจริง เฮ้ยไอ้ที่นี่อยากได้ไฮไลท์เหรอ มาดิ
ฟันใคร
เฮ้ยมึงฟันใครเนี่ย
มึงฟันกันเองเพื่อ
โอ้โหเหี้ยไอ้สัตว์ตัวดูดมือทอง
เอ้านี่ใครเนี่ยนี่เพื่อน
กูสกิลอีทองไอ้เหี้ยพวก
เฮ้ยอย่าฟันกันเอง ฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน
อาซึนะมึงไม่สังเกตอาซึนะเลย
เอออย่าสังเกตเลยผมว่าตัวสั่งทำไม่ work ป่ะ
ชั้นสองเร็ว
กูโดนอยู่เนี่ย
ตัวสั่งทำไม่ work ป่ะไม่โดนก่อนอย่างนี้เลย
ไอ้เหี้ย
ตัวเลย เสียงแม่งหายแล้วกูตายเลย
เอ้าแอดมินกู แอดมินกูซุน
อาซึนะแม่งโคตรผิด
พ่อมึง
ฮะว่าถี
โจมึงเอาตัวอะไรให้อาซึนะนี่เหี้ย
เออโกโจแต่เล่นไอ้ตายตายเอาตายเอา โกโจ
โกโจตัวฟรี ตายเอาตายเอา
ตึกเล็กมันตึกเล็กเร็วๆไอ้
เฮ้ยโอ้ผมโดนโถมไม่พักเลยว่ะเฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ย
เซิร์ฟนี้ไม่ได้นะครับไฮไลท์
ตอนนี้ของไม่ตี ตีตอนกูไม่มีของเพื่ออะไร
เอ้ยโดนโถมไม่พัก
เจ้ามากโจ
แป๊บกูหาสมาชิกเพิ่มก่อน
นี่จะเอาไงเนี่ยโอ้โหดูมันไล่ดิ โอ้โห
อาชนะ1-1นะครับอาชนะ
โอ้
ชั้นสองชั้นสอง
ไอ้เหี้ยให้กูไปที่ชอบที่ชอบเถอะ ตัวนี้แม่งก็อ้วนๆไอ้เหี้ย
กี่โตเนี่ย
อีโตเหี้ยใคร
มาไปต่อ เราต้องย้ายไปย้ายมานะไม่งั้นไม่ไหวนะ
ว่ามึงของไหนเร็ว
แอดมินไม่ช่วยกูเลย
โอ้ยเหี้ยพวกมึง10โตเต็มเลย
ไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็ม
เว้ยสัตว์ตึกใหญ่เลย
สองโตค่ะที่สองโต
มาตึกใหญ่เหงาครับ
ตึกใหญ่
มึงไปเอาอาซูนะนี่
เออมาหน่อยเว้ย
เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนโดนติดเพื่อนโดนติดเพื่อน
ไหนวะ
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
สวยทำไรแตก มาสองอะเนี่ย
พ่อมึงโดนอาซูนะยิงฟรี
เออเฮียกูทั้งคลิปเลยมึงไหนเฮีย เฮ้ยหน้าเรามีนะครับ
อยู่เนี่ยพ่อ
แตก
เนี่ยตัวชมพูจะตายเนี่ย
ครับ อยู่ไหนกันวะ อุ้ยอย่างนัว แตกทำแล้วแตก แตกทำแล้วแตก
โจไอ้โกโจไอ้โกโจ
โอ้โหแตกอย่างเยอะ300นี่เอาที่นั่นก่อน
บอกแล้วโกโจถ้ารวมเราก็ไม่ตาย
ตายมึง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 ตาย
เพื่อนสวนเพื่อนสวน ได้ไหม
อย่าให้มันสวนเลย
กูช่วยกูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
อุ้ยชิมันถึกยังวะ
กูลงมึงก็ไม่ไหว
เฮ้ยนี่เนี่ยอันนี้
มินก็ปากโคตรแซ่บ
ที่บ่นว่ะ
สวยบ๊อบน้องสวยสวยสวย
ทำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงทำเหี้ย
ไม่
อุ้ย
อะไร
โปรไฟล์คุณแม่ที่รักสวยอ่ะ
ไปได้ไงวะ ไปได้ไงวะ
ทำอะไร มึงปิดอะไรของมึงเนี่ย
มีตัว300 หาแลกมีด
เหมือนแอดมินจะโดนอยู่
กูบอกแล้วโกโจถ้าเรารวมกันมันก็ไม่
แอด โปรเปลี่ยนตอนนี้เลย
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย
ไหวหรอกโกโจ
โปรเปลี่ยนตอนนี้เลยแอด
เอาดิ เหมือนว่า
ตาย
สวย
พี่รวม
ตายเนี่ยแตก เอาขึ้นดีกว่า
ชนะด้านบนไอ้อาชนะสวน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 
อาชนะพ่อเหรอกูกัปตัน
กูเกือบตาย
ตันพ่อมึงกูไล่มันเลย
ชนะพ่อมึงเกือบตัน
กับตันพ่อมึงกูไม่ได้หมายถึงมึง กูไอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หัวฟ้าไอ้เหี้ย
เอาละพ่อ
โอ้ยกูแตก
ตาย
ยังไม่แตกยังไม่แตก
ไอ้เหี้ยพวกมึงโอ้โหไล่อย่างของแฝงอะไรเหี้ย
เกือบตาย
เหี้ยกันโอ้
อะไรวะเพื่อนเราหายหมด
ไล่เหี้ยไงได้ไล่คน
เพื่อนเราหายหมด
ชมพูจะตายแล้วนะโอ้
เพื่อนเราหายหมด
กูเป็น
เคยได้อะไรกูบ้างกูฟันแตกกับ
อย่าหนีอย่าหนี
อิ่มแต้อิ่มแต้อิ่มแต้
โอ้โหมึงจะหนีไหมมึงจะหนีไหม
ตัว300หาแลก
กูฟันคนเดียวกูได้แค่ตัว
ตัวผมมันแค่ตัวสั่งทำเองนะครับมันต่างกับตัวเช่านิดเดียวนะ เอาแตกครับแล้วแตก
ลุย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 
ลงไปเราอาจจะตายนะครับ แตกทำให้แตก หูยังนัว แตกระเบิดสวยขอเก็บหน่อย
เหี้ยชนะ อาชนะยิงฟรีจัดอะ
ชิวๆที่ริมบึง
เฮ้ยมึงขึ้นไปเช็คบนมันหนีเปล่าวะ
ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับถึงเรายิงได้เยอะ
เล่นด้านล่างเล่นด้านล่างดิ
ไปกันต่อ ผมชอบแนวนี้ว่ะมันไม่ใช่โล่เอ็นเทลมันตายง่ายนะเอ้า
หมายถึงมึงไอ้ควาย
โอ้โหเกือบตาย
เขาออกมึงไม่ออก
ร้องไม่ออก
มันยิงกันเองปะเนี่ย
กูฟันมือแทบขาดเหี้ย ไปไปไปเว้ย ไปไป
เอา
ลุยลุย
อยู่ที่อะไรกัน
อุ้ย ตอนนี้ประมาณบ่าย 3นะคนก็ค่อนข้าง
ครับแต่คนบ้า
ที่จะ กำลังพูดเลยไอ้เฮ้ย
นัวจัด
แม่งไม่ตัดแล้วกันเนาะเราเล่นไปเรื่อย เพราะมันเกิดแบบเดียวนะครับแต่คนซื้อนี่แม่งนัวจริง
โจเนี่ยทุกเม็ดเลย
เป็นเซิร์ฟแรกเลยมั้งเนี่ยที่แม่งไม่ด่าผมเนี่ย ไปทุกเซิร์ฟด่าทุกเซิร์ฟไอ้เหี้ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน อยากเล่นแต่มีดว่ะ เหมือนเขาไม่ได้เอาคาร์ให้ผมมาเล่นนะครับเพราะว่ามันน่าจะเปลี่ยนโปรแล้วคาร์มันไม่ปรับสถานะ เดี๋ยวส่ง ไป ไปกันต่อ อุ้ย นี่เนี่ยเจอกู ไล่ไปเพื่อน ไล่ไปเพื่อน
จนมันเลื่อนเหลือ11ไม่มีใครมาเบิ้ลให้กู
ใคร
ไล่ไปเพื่อน
เอ้ เฮียนั่นน่ะใครวะ
ใครถาม
เอ้า เหี้ยเด็กเหี้ยมากอ่ะ เหี้ยเด็กเหี้ยจัดอ่ะ
มีตัวหาแลกหัวมีตัวหาแลกหัว
เฮ้ยลูกพี่มาช่วยหาน้ำหน่อยพี่
มีตัวหาแลกหัว
คนไหนคนไหน
อะไรวะที่ผมพลาดที่ผมตายเพราะผมพลาดนะ
ซียูช่วยหน่อยดิมึง
คนไหนใครเตี้ย
มีตัวแลกหัวมีตัวแลกหัว
มา
หัวมาหัวไหน
โอ้หนีเลย มันต่างกันขนาดนั้นเลยวะตัวสั่งทำอะผมว่ามันไม่ค่อยต่างเลย
คนถือขวานอ่ะคนถือขวานอ่ะ
นี่ไงเม็ดเดียวพอ
ซียูอะซียูเลข13อ่ะ
เฮ้ยใครเก็บวะเฮ้ย
มาหัว
ไหนครับน้อง ดับเลย สวยน้องชายพี่
ยืมมีดหน่อยนะพี่
ได้เลยน้อง
อุตส่าห์ผมเพิ่งติดตามตั้งแต่
เฮ้ยสวยเลย ไปเราไปเก็บของกันนะครับมี FC ติดตาม เอาโดมีไปแล้ว
นั่นแหละเพื่อนครบเครื่อง
โอ้ยที่เราเยอะว่ะ8 คน
เจ็บเจ็บเจ็บเลยน้องชายพี่
อุ้ย
กูตายน้อง
เฮ้ยไฟตี้มันเยอะจังวะ
ไม่เยอะครับมี10 ตัว
โอ้ยเอาเตก
รู้จัก
ได้หัว
โจสตูดิโออ่ะ
เอ้าเฮียผมว่าเราต้องไป1-1บ้างแล้วแหละมันจะได้มีสีสัน
บอกแล้ว
เฮ้ยคนเรามันจะเยอะไปแล้วเจอกัน1-1แล้ว เรามาเทสระบบ1-1นะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ครับ โอ้โห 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 มาดิ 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 นี่ไงเจอปีนไปดิทุกเม็ดอุ้ยมันว่ะมันว่ะ เซิร์ฟอะไรวะเนี่ย เหมือนเซิร์ฟไอโกโจเขาจ้างผมประจำนะครับ โอนมาแล้วเรียบร้อย สนุกจัด ลงมาอีกแล้วเหมือนเขาจะเป็นตัวสั่งทำเหมือนผมนะผมว่าฮูดดำแม่งเท่กว่าตัวผมว่ะ เนาะ เออฮูดดำแม่งเท่กว่าเยอะเลยตัวผมมันอะไรเนี่ย ริโมรุ แต่มันเป็นแบบ เนี้ย ก็เท่อยู่อะนะ ไป ไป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  คนก็เยอะนะครับเซิร์ฟนี้ ก็เยอะพอตัว ครับ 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 นี่ไง ชิวๆที่ติมบึง 03อาเซนะอยู่ทีมไหนแล้วกัน เดี๋ยวมีคนมาล่า03เฮ้ย02ดิ ชนะ โอเค รู้เรื่อง มาดิครับสุดหล่อ เดี๋ยวเราเก็บเรียงตัวเลยนะครับ แบบนี้มันเฮ้ยประจำแน่กูอะเดี๋ยวกู สนุกนะครับบอกเลย ครับ อุ้ย สะบัดหัว3เลย อะไรวะเนี่ย คมจริงๆเลยอาร์ตเอ้ย อย่างมันนะ เดี๋ยวผมว่าโปรหน้ามาอีกว่ะ นะ แล้วก็มาเล่นคราฟอย่างเงี้ยชิวๆอะเนาะผมว่า ไปประกาศสักรอบกันนะครับเฮ้ย คนลงมารัวๆ เดี๋ยวเราประกาศไปก่อนนะว่า 02 102 มาหน่อย ถึงจะมีคนลงมาแล้วเถอะ นะ ผมอาจจะแพ้ตานี้หรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนเนี้ย3คิว
แม่ขอคลิปสักคลิปเลยเว้ย
เฮ้ย ขอโทษครับสุดหล่อ ปึ๊บปึ๊บ เอ้าทำไมมันยิงกันวะ แปลกๆนี่ครับ เซฟโซน ไม่ไหวมา1-1ดีกว่าเนาะ1-1ผมว่าผมชิวๆแล้ว มันก็ไม่ชิวหรอกมันอาจจะเป็นไทโปเลยก็ได้ ให้มันเต้นอย่างนี้ไม่พอ เอ้ยลงมารัวๆเว้ย ลงมารัวๆเว้ยสนุกจัดอะ
เว้ยพี่ชาย
ครับน้องจะเล่นกับพี่ไหมล่ะ
ก็มาเลยดิกว่า
อุ้ย
มันเลย ขอมคม
อุ้ย
ถ้าพี่ตายลงคลิปด้วยไม่ใช่เอาคลิปเฉยๆได้นะ
ได้เลยน้องพี่อัดยาวๆไม่มีใครแพ้พี่เลยเอ้ยพี่ไม่แพ้ใครเลยนะ4 คิวแล้วน้อง <laughs> อันนี้น่าจะเป็นชื่อกัปตันปะ
มาเลยดีกว่าถ้าพี่พูดเนี่ย
ใช่ปะที่มันกุนตีนกุนตีนในโซนนะ ผมอาจจะแพ้น้องเขาก็ได้นะน้องเขาก็อาจจะโหดหรือเปล่า สายปั่นอย่างเงี้ย
แต่ผมเล่นซองไม่เป็นอ่ะพี่ทำไงอ่ะ
เออน้องเอามาเลย
ใช่เอ้ผมทำใจปะ
ตามใจครับ
แป๊บนึงแป๊บ
เอา เดี๋ยวยังว่าปะเนี่ย
มาเลย
อุ้ย
ว้าย อุ้ยเฮียเฮียเฮีย
น้องชายพี่สวนหน่อย
โหเล่นซอง พี่พักก่อนได้ไหม
<laughs> ได้น้องได้
พี่ให้โอกาสตัวละครพี่โกงอ่ะ
<laughs> เอามันโกงขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่เลือดไวเกิน
ใช่เหรอ ไม่รู้ว่ะทุกคน ผมว่าไม่เกี่ยวแล้วน้องก็ยิงไม่โดนนั่นแหละ เฮ้ยน้องชายพี่สวนหน่อยดิ
แป๊บแป๊บแป๊บต้องลง
อะไรวะ
เยี่ยมตึงจัดอ่ะ
เฮ้ยน้องชายพี่สวนพี่หน่อย
ตัวละครโกง ได้เอาจริงละ
<laughs> เออเอาจริงแล้ว ดีว่ะ เมื่อกี้เหมือนมันลอยได้ยังไงก็ไม่รู้ป่ะ คนเห็นเหมือนผมป่ะ นี่นะ เกือบตาย เฮ้ยเหี้ย คมอ่ะ นี่ไงเจอคนที่กูพูดถึงแล้วเนี่ย เจอคนที่กูพูดถึงแล้วเนี่ยไอ้ที่อย่างคมอ่ะ ทำไงวะ เฮ้ย ไอ้หนุ่ม เฮ้ยไอ้หนุ่ม นี่ไง <laughs> โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ผมว่าเราคงอยู่หนึ่งหนึ่งยาวๆแล้วมั้งเนี่ยเย้300แตกรัวๆ โอเคก็ประมาณนี้แล้วครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปถ้าไม่มี safe zone เราก็จะปิดคลิปนะครับโอเคไปเจอกันโอ้โห มันลงมาเรื่อยๆเลยว่ะ เนาะ
สวัสดีครับผู้
สวัสดีครับ ผมว่าเราไม่ได้ปิดแล้วมั้งคลิปอะ น่าจะได้เล่นหนึ่งหนึ่งยาวๆแล้วมั้งเนี่ยอยากเล่น safe zone ว่ะ
พี่ใช่ตัวจริงไหมครับ
ไม่ใช่ครับ เออเขาไม่เอามีดไล่ผมนะผมก็ชิวๆส่วนหัว โอเควันนี้ผมจบจริงๆแล้วจบจริงๆแล้วโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับไม่ไป safe zone แล้วแหละคลิปหน้าจะยาวแล้วโอเคบ๊ายบายนะครับฝันดี